สวัสดีในวันพระค่ะ วันมาฆบูชา วันนี้ตื่นทำปลาต้มขมิ้นปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มขมิ้นใส่ใบมะขามค่ะ วันนี้เป็นวันที่เริ่มปฏิบัติธรรมค่ะ ทางวัดป่าจะมีปฏิบัติธรรม วันนี้และวันต่อๆไป ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ ขอให้ผู้ติดตาม ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ จงพบแต่ความดี จงมีแต่ความสุข ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแข็งแรง เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้ป้านีทุกคลิปนะคะ ยังมืด ตอนนี้ตี 5 ราวๆตี 5มันยังมืดค่ะ เพื่อนๆมาดูปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ใส่ขมิ้นและเหลืองๆ มีหัวมีพุงค่ะ มีทั้งพุง มีทั้งหัวค่ะนี่หัว มีทั้งหัวปลา เครื่องหอมก็จะมี วันนี้จะทำแบบใหม่ หอมกระเทียมพริกไทยขมิ้น ข่าจะตำหยาบๆ และใส่พร้อมกับน้ำแกง รากผักชี พริกไทยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือและซีอิ๊วขาว ใบมะขามมันเปรี้ยวแล้ว รายละเอียดเครื่องอยู่ในคลิปที่แล้วที่เคยลงนะคะ มีหัวปลาแซ่บๆ วันนี้จะแบ่งไปวัดครึ่งหนึ่งค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะคะ อร่อยไหมคะ หอมยั่วๆค่ะ